มาพี่มาพี่ มาแม่พี่เร็ว นั่งลงลัดนั่งลงมึงนั่งลงนั่งลงนี่ ไม่ต้องเตียง เนี่ยไอ้ถุงมาหาน้ำนั่นไอ้ถุงมาอยากมามาถุงมา ถุงมาพี่ถุงถุงถุง ยันมึงเห็นบ่มึงยันมึง มึงเห็นบ่มันยันมึง ว่ามึงนอนดีดีๆตัว มันคือโพดแท้ กูเสียวใส่ใส่ขี้มไม่กินดิ กินว่าไอศครีมนี่ ฮะ เคยกัน หนาวปานใดกินไอศครีม เดี๋ยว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  เดี๋ยว กินก่อน เดี๋ยวซีมก่อน ไม่อยากบายกูหนาว ฮ่าฮ่าอ่าถูกแล้วเห็นปะ อ่ะ ตามอ้ามอ้ามยังไง กินยังก็กินน้ำ เขาเรียกกินของหวาน กินบ่กินน้ำบ่ กินมา หลอดกินบ่เออพ่อแม่มันกินบ่นี่ กินบ่ อ่ะกินยังกินน้ำ อืม อืมอืม เย็นบ่ กินได้แต่ขี้ อืมอืม อ่า อ่ะ กินกิน อ่ะ อ่ะ เย็นก็บ่ว่าเย็นกินแม่นหมดโลด เย็นคือกัน ไปกินคือกัน ทั้งหมาทั้งคนล่ะอืม อืม อ่าเรีย อืม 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 มันสิเบิดแล้วนี่ เดี๋ยว กินกัน <laughs> เดี๋ยว มันอยากหลายเนาะ กูเลยบ่ได้กินอะ อืม แซ่บบ่ เย็นดีบ่ ฮะ แม่นำกันล่ะทั้งหมาทั้งคนนี่ล่ะ กัดกัดไว้สิดึงออก กัดไว้นั่นเหียใส่คนละบัดนี้ อะ อะอมไม้ อมไม้ เฮ้ยเหมือนเรา ขอนังเกียรติไป เร็ว เร็วไป เหมือนแล้ว มันเรียกหักหลายมือคนนี้ โอ้ยปานมือเจ้าของเอาลวด เหมือนแล้ว กินหยังบันนี่ อ้าวกินปลาตั้งโก อ้าว เออกินตั้งหมาตั้งคน แม่มกินบ่แม่ม แม่ม นี่รอดกินเมื่อรวด อืมนี่เอาให้กินมีตาวะนี่ มันไม่ได้ถึงที่มันมาเรียกอยู่นี่ ขนมตัวนี้ อืม กินน้ำกันนะเฮาอะ นี่นี่ <laughs> อ่ะ ข้าวจี้อันนี้ ข้าวจี้ข้าวจี้ บ่กินข้าวจี้ดิอีนี่บ่กินข้าวจี้เด้ออ่ะอีนี่ยังกินข้าวจี้นี่ เมื่อแล้ว เศร้า ข้าวกิน เหนียวคักแล้วมือ บ่กินอีก กินยังบัดนี่ หืม บัดนี้สิกินยังบัดนี้ หืม สิกินยังบัดนี้หืม หืม หืมชกมันกันเลยไปกินข้าวบัดนี้ไปกินข้าวลุกไปกินข้าวบัดนี้ไปกินข้าวลุกปั๊มมันก่อนหืมหืมก็ปวดขึ้นนี้แต่มานี่หืม หืมหืมหืม หืมก็ปวดแต่อีนี่ หืมกินอีกปะ หืม กินปะ อ้าปากดูขันกิน อ้าปากเออ <laughs> ลุกมาง่ายง่าย <laughs> เอากินลงไปสินั่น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 มึงเป็นหยังคือเป็นสันมึงอยากบ้าน้ำกูหืม อีหมา บ้า ลุกขึ้นไป